นะคะในเวลานี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะคะเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้จัดที่นั่งของทุกๆเขตการเลือกตั้งไว้
เกตการนะครับโดยท่านชรินทร์ทองสุขนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีท่านชูชาติสุขสงวน
ที่จะมาร่วมสังเกตการณ์นะครับตลอดจนผู้ตรวจการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงรายจำนวน2ท่านนะครับซึ่งจะมาร่วมสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดจนผู้ที่สนใจการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย
นะครับ เป็นวันที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ได้ดำเนินการนะครับ ในเรื่องของการจัด ให้มีการเลือกตั้ง เวลาที่ทางกระผมในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง นะครับ ของทางอบจ.จะได้ดำเนินการในเรื่องของดูก่อนนะครับ ครับ ก็ จะให้ทางนางสลักจิตปิยไพรัตน์นะครับ เป็นผู้ นะครับหยิบลูกบอลนะครับ เพื่อที่จะแสดงว่าตัวเองได้นะครับลำดับที่เท่าไหร่ในการยื่นใบสมัครครับ เรียนเชิญเลยครับ ครับ เดี๋ยวลองเปิดพร้อมกันเลยนะครับ ดีไหมครับ ครับ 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 ถ้าเปิดไม่ออกยังไง ครับ เรียนเชิญเลยครับ ขออนุญาตเลยครับ ให้ทางผู้สมัครได้โชว์หมายเลขนะครับลำดับในการยื่น ครับ ทางนางอทิตาธร วันชัยนวงศ์ได้ลำดับในการยื่นใบสมัครหมายเลข1นะครับนายสลักจิต ติยไพรัตน์ได้ลำดับหมายเลขในการยื่นหมายเลข2ครับ ที่ก่อนนะครับ ประธานโทษครับ ขอ นะครับพวกเรานะครับมีด้วยกันทั้งหมด36เขตการยื่นได้ นะครับทางหัวหน้าเขตกับทางฝ่ายนิติกรครับ ช่วยประสานกับทางเจ้าหน้าที่ที่โต๊ะในเรื่องของการ ดำเนินการนะครับข้างล่างเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วครับ
ตกลง กันได้ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ให้ผู้สมัครเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายก็กำลังดำเนินการในกระบวนการของการจับสลากส่วนจังหวัดเชียงรายอำเภอพานเขตเลือกตั้งที่ 3 นั่นเองค่ะ นะคะท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายได้ทำการจับสลาก
ครับวันนี้ เป็นวันแรกของการรับสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ท่าน ผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายอำเภอเวียงป่าเป้าเขตเลือกตั้งที่2นะคะ
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับวันนี้
และลำดับถัดไปจะเป็นการจับสลาก
ก็มีผู้สมัคร
ในพื้นที่ของอำเภอเชียงของเขตเลือกตั้งที่ 2ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมา ก่อนเวลา 8:30 น.นะครับแล้วก็มีการ จับฉลากนะครับเพื่อยื่นใบสมัคร เหตุการณ์ทั่วไปก็เรียบร้อยนะครับเหตุการณ์ทั่วไปก็เรียบร้อยดีนะครับก็มีพี่น้องประชาชนแล้วก็ผู้สนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้ง ก็เดินทางเข้ามาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับก็บรรยากาศคึกคักครับวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ
ครับ ในการหาเสียงของผู้สมัครนี่มีอะไรบ้างที่เราต้องเป็นข้อพึงระวังครับท่านครับ
ครับสำหรับการหาเสียงของผู้สมัครเนี่ยนะครับก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดไว้นะครับซึ่งก็ บัญญัติไว้ในมาตราที่ 65 เป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีระเบียบเรื่องของวิธีการและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงผู้สมัครเองก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การ
เพื่อที่จะไม่ฝ่าฝืนกฎหมายครับ สำหรับการหาเสียงเนี่ยเราจะมีการประชุมผู้สมัครนะครับใน วันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับจะได้ชี้แจงผู้สมัคร รับเลือกตั้งทั้งหมดนะครับก็ที่อาคารกาสลองคำ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับก็ขอเชิญทาง พี่น้องสื่อมวลชนนะครับร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ชี้แจงระเบียบ ข้อกำหนดรวมทั้งกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อไม่ให้ป้องปรามไม่ให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
ที่ผ่านมาเราเป็นเสื้อแดงก็จริงค่ะ ผลที่เราได้รับเนี่ยมันก็เหมือนความบอบช้ำ แล้วเราต้องการเราเป็นคนในพื้นที่ตอนนี้เราก็ต้องการคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ทำงานให้มวลชนเพื่อชาวบ้านไม่ว่าปากท้องอดอยากผู้หญิงคนนี้ทำได้นายกคนนี้เก่งมากเราถึงคิดแล้วว่า จังหวัดเราเนี่ยต้องพัฒนาต้องเดินหน้าเพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาถึงวันนี้ที่ช่วยนายกนกนี่เพื่อให้แกจะได้ประสานงานต่อเดินหน้าต่อเพื่อจะช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป
สนับสนุนเพราะว่าเน้นผลงานเน้นการกระทำที่ผ่านมาก็คือเราพิสูจน์แล้วนะคะว่าผลงานเป็นเครื่องตัดสินค่ะว่าสมควรที่จะให้ไปต่อเพราะว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะวิกฤตน้ำท่วมสังเกตว่า นายกคนปัจจุบันก็คือนายกนกเนี่ยท่านจะให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนคนเชียงรายจะลงพื้นที่แบบเกาะติดเป็นเรียลไทม์เลยค่ะเรียกว่าโอ้โหเราประทับใจได้ใจฉะนั้น ในการอนาคตของเชียงรายต่อไปถ้าได้คนดีมีคุณภาพแบบนี้และมีความซื่อตรงจริงใจไม่นอกระบบมาช่วยเหลือคนเชียงรายบุ๋มมั่นใจว่าเชียงรายจะต้องไปต่อแล้วก็มีแต่ความเจริญมีแต่สิ่งดีๆแน่นอนและในเรื่องของพรรคไม่จำเป็นค่ะอันนี้คือการเมืองท้องถิ่นไม่เกี่ยวกับพรรคไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคเราต้องการคนทำงานเรามั่นใจนกทำได้ค่ะและต้องทำต่อไปให้ดีที่สุดเพื่อคนเชียงรายในอดีตที่ผ่านมาเราก็รู้นะคะอบจ.เชียงรายมีแต่คนหวังที่จะเข้ามาทั้งนั้นหวังเพื่ออะไรเราไม่อยากพูดแต่ที่สำคัญเราเป็นประชาชนสิ่งที่เราต้องการคือคนที่ทำงานด้วยหัวใจทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
เชิญชวน
ถ้าไม่ได้เป็นนายกแล้วไม่ไปหาประชาชน แกก็ไปหาประชาชนอยู่นะครับ เพราะนโยบายของแกดีนะครับ นโยบายก็ฟังไปแล้วอย่างเมื่อวาน อย่างเช่นอย่างรถไฟมาเนี่ย นายกสลักจิตเราก็เตรียมงาน ที่จะรองรับเรื่องการท่องเที่ยวที่จะมาเชียงราย สถานีที่ใกล้ที่สุดคือสถานีเวียงชัยนะครับ เพราะก็ใกล้เมือง ไม่กี่กิโลประมาณสัก 6-7 กิโลประมาณนี้นะครับ เพราะจากตัวเมือง ไปสถานีรถไฟก็ใกล้ครับ
นโยบายที่เกี่ยวข้องกับคนรุ่นใหม่ก็คือในเรื่องของการทำให้เขาเห็นว่าบ้านเขานะคะยังมีของดีนะคะมีสิ่งที่ดีๆต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตผลทางการเกษตรชากาแฟเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะของจังหวัดเชียงรายเราเนี่ยในระดับประเทศเลยเพราะฉะนั้นน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ถ้าเรามาช่วยกันกระตุ้นนะคะแล้วก็มาสร้างในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าผลิตภัณฑ์ที่มีที่ดีในจังหวัดเชียงราย ดิฉันเชื่อได้ว่าคนรุ่นใหม่เขาจะมองเห็นโอกาส และเขาจะกลับมาที่บ้านของเขา และเขาก็จะเห็นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถเข้ามาสนับสนุนและเห็นความสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมวันนี้ในส่วนของสภานะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดในส่วนของสภาที่เป็นสมาชิกที่มีการนำเสนอวันนี้จะเห็นว่าพี่มีการนำเสนอน้องๆสมาชิกผู้สมัครเนี่ยหลากหลายมากอย่างกรณีอย่างน้องฟ้านะคะคนนี้ค่ะอายุ 25 ปี 2 เดือนน้องคือตัวแทนของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นปากเป็นเสียงเพื่อพูดถึงความต้องการ และสิ่งที่เป็นปัญหาหรือการยกระดับในการพัฒนาภายใต้มุมมองของเยาวชนเรามีในส่วนของทาง ฝ่ายกฎหมายมีในส่วนของกลุ่มพัฒนาสตรีนะคะท่านประธานกลุ่มพัฒนาสตรีมีในส่วนของประธานอสม.
ก็คือ องค์การบริหารส่วนเชียงราย จะได้ตรวจสอบ นะครับความถูกต้อง จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะก็จะ นำเอาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานสาธารณสุขเรื่องของอสม.
เพื่อที่ จะประกาศว่า สมัครวันนี้แล้วเอกสารครบถ้วนถูกต้องและเป็นผู้มีคุณสมบัติจริงหรือไม่
นำเข้ามาเนื่องจากว่านี่คืออีกหนึ่งในนโยบายโฮงยาใกล้บ้าน
นะครับ
plus
โดย
เราต้องการเห็นประชาชนในจังหวัดเชียงราย
เราจะดำเนินการประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครที่ได้รับสมัครเลือกตั้ง
มีสุขภาพที่ดี นะคะเราไม่อยากเห็นคนเชียงรายเจ็บป่วยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดูแล
รวมทั้ง ผู้ที่สมัครวันนี้แต่ไม่ได้รับสมัครสมัครเลือกตั้งตามแบบสสพ
ทุกๆท่านดูแลทุกคน ภายใต้วันนี้สภา จะมีครอบคลุมทุกกลุ่มอาชีพทุกวัยนะคะผู้สูงอายุก็มี
ภายใน 7 วันครับภายใน 7 วัน นับแต่
นะคะไปจนถึงรุ่นเด็กเลยทีเดียวนะคะ
วันศุกร์ที่ 27 เป็นต้นไป
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ พ่อลุงแม่ป้าพี่น้องนะเจ้าลูกหลานทุกคนขอบคุณเจ้าพ่อขอบคุณนะเจ้าขอบคุณค่ะ มั่นใจนะคะ มั่นใจนกทำได้ ขอบคุณค่ะ มั่นใจนกทำได้ เชียงรายนกทำได้ โอเค นกทำได้ เชียงรายโปร่งใสพร้อมมิตรเจนก เชียงรายโปร่ง